วันนี้โรงพยาบาลพิจิตรนะฮะ ได้จัดการอบรมนะฮะเพื่อที่จะ เพิ่มองค์ความรู้นะฮะแก่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับในการที่จะ ตรวจเช็คหาภาวะหลอดเลือดแดงส่วนปลายอุดตันนะครับคราวนี้ทำไมที่จะต้องเป็นหลอดเลือดแดงส่วนปลายอุดตันเนี่ยต้องมาตรวจเช็คหาเพื่ออะไรเพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สามารถช่วยช่วยในการที่จะบ่งบอกว่าคนไข้เนี่ยหรือว่าประชากรของเราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับสภาวะหลอดเลือดแล้วหรือยัง หลักๆทั่วไปเนี่ยก็จะมีอยู่สามอย่างด้วยกันก็คือหนึ่งก็คือสมองสองหัวใจสามหลอดเลือดแดงส่วนปลายก็คือแขนหรือขา แต่คราวนี้เนี่ยสมองกับหัวใจเนี่ยเราไม่สามารถที่จะตรวจทั่วไปได้ง่ายๆในขณะที่แขนขาเนี่ยเราตรวจได้ไม่ยากเพียงแต่เราเพิ่มองค์ความรู้ไปนิดเดียวเราสามารถที่จะตรวจเช็คได้ซึ่งถ้าตรวจเช็คได้เราก็จะลดภาวะความ ทุพพลภาพหรือว่าการเสียชีวิตจากปัญหาของทั้งสามโรคได้นะไม่ว่าหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจหรือว่าหลอดเลือดแขนขาต้อง เสียแขนเสียขาทุพพลภาพไปนะครับซึ่งมีผลต่อคุณภาพชีวิตของประชากรในประเทศเราเนี่ยโครงการพวกเหล่านี้เนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นอย่าง เต็มรูปแบบจะมีจังหวัดพิจิตรเราที่เราเน้นย้ำในเรื่องหลอดเลือดแดงส่วนปลายเราให้ความสำคัญกับตรงนี้เพราะว่ามันสามารถที่จะช่วย เป็นตัวที่จะบ่งบอกถึงภาวะหลอดเลือดสมองและก็หัวใจของคนไข้ด้วยในอีกทางหนึ่งจริงๆแล้วอุปกรณ์ทางสาธารณสุขง่ายดายมากเลยนะครับในในถ้าหากว่าลงไปในระดับชุมชนเพียงแค่มีเครื่องวัดความดันนะครับก็สามารถที่จะตรวจเช็คได้แล้ว ซึ่งถ้าหากว่า เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเรามีความองค์ความรู้ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะคัดกรองคนไข้ที่เริ่มจะมีปัญหาเนี่ย ส่งมาให้กับทางโรงพยาบาลเราหรือว่าส่วนกลางของเราเนี่ยในการที่จะตรวจเช็คดูว่ามีปัญหาจริงหรือเปล่าถ้ามีจริงเราก็สามารถที่จะให้การป้องกันและให้การรักษาแต่เนิ่นๆได้นะครับซึ่งไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรเพิ่มเติมมากมายเลยกับการที่จะต้องตรวจเช็คเหล่านี้ระบบหลอดเลือดของในร่างกายเนี่ยมันคือระบบระบบเดียวกัน พอเวลาเกิดปัญหามันก็เกิดทั้งสามระบบนี้แหละครับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีบริเวณตรงไหนที่เราสามารถตรวจเช็คได้แต่เนิ่นๆได้เนี่ยแสดงว่าในบริเวณอื่นเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้แล้วทำให้เราเฝ้าระวังได้ดีขึ้นแต่ว่าปัจจัยที่มันเร่งเนี่ยมันมีหลักๆด้วยกันอยู่ไม่กี่อย่างนะฮะสามสี่อย่างด้วยกันหนึ่งก็คือ การสูบบุหรี่ สูบบุหรี่เป็นที่แน่ชัดแล้วนะฮะเป็นปัจจัยแน่ชัดเลยว่าทำให้หลอดเลือดมันอุดตันได้ง่ายขึ้นอันดับที่สองคือเบาหวานซึ่งเราพบว่าจริงๆคนเอเชียเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งทั่วโลกเนี่ยยอดผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนั้นเพิ่มมากขึ้น นะครับอันดับที่สามคือโรคความดันโลหิตสูง นะครับอันดับที่สี่ก็คือโรคไขมันในหลอดเลือดนะฮะระดับไขมันในเลือดสูงพวกนี้มีผลทำให้มันเกิดการตกตะกอนของแคลเซียมแล้วก็ไขมัน ลงสู่ชั้นในของหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดมันแข็งแล้วก็ตีบตัน แล้วก็เกิดเป็นปัญหาของโรคอื่นๆตามมาความร่วมมือกันระหว่างประชาชนนะครับแล้วก็โรงพยาบาลในการที่จะ ดูแลสุขภาพของประชากรของในประเทศเราเนี่ยนะครับให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี นะครับ โรงพยาบาลหรือว่าหน่วยงานสาธารณสุขเองเรามีหน้าที่ในการนอกจากจะเป็นการตั้งรับและในกรณีที่เกิดปัญหาขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนี้บทบาทมันเปลี่ยนไปเราไปค้นสืบค้นมาเพิ่มขึ้นเพื่อที่เรารู้แล้วว่าถ้าหากว่าคนไข้พวกนี้ถ้าหากว่าหรือว่าประชากรเนี่ยเกิดมีโรคพวกอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมันกระทบกระเทือนต่อคุณภาพชีวิตของเขาไม่เฉพาะแค่ตัวคนไข้แต่ว่ามีปัญหาต่อญาติพี่น้องอีกด้วยในการที่ต้องมาดูแลหลังจากที่เขาเกิดปัญหาทุพพลภาพเสียชีวิตเอ่อเสียแขนขาหรือว่าต่างๆตามมานะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ได้บอกไปแล้วหนึ่งคือหยุดบุหรี่สองคือ ควบคุมเบาหวานถ้าหากว่าเกิดขึ้นมาแล้ว ออกกำลังกายก็จะช่วยควบคุมเบาหวานได้ดีควบคุมความดันแล้วก็ระดับไขมันในเลือด ถ้าหากว่าเราควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้ โรคต่างๆที่ได้พูดออกมาเนี่ยก็จะชะลอออกไปทำให้คุณภาพชีวิตของเขาได้ดีขึ้นอยู่กับลูกกับหลานได้ยาวนาน